ฮัลโหลสวัสดีครับ และนี่คือ บรรยากาศวิวสวยๆอ่าเขาเรียกว่า อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรแล้วนะ เนิน เนินเทวดา เออ พาน้องฟิตตานีมาเที่ยว วันหยุดพักผ่อน ในวันนี้นะครับ แหลงกลางไม่ค่อยชัด แหลงใต้ดีกว่าเนาะ นี่เนี่ยเนินเทวดา บรรยากาศโอ้โหวิวสวยมากๆครับอือหือดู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 วิวสวยมากวิวสวยมาก ดูครับพี่น้องดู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  โอ้โห สวยขนาดไหน ดูวะ ดูเอาดูเอา โน่นโน่นโน่น <laughs> หมวกปลิวลงข้างล่างแล้ว นู่นนู่นดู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  นู่น นานๆได้หยุดพักผ่อนกันสักทีดู ดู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  นู่นวิวสวยมากๆ โอ้สุดๆกันไปเลย สำหรับทริป วันหยุดก่อนเปิดเทอม นะครับ นู่นเหรอ <laughs> โอ้ เจ็บไหมลูกเจ็บไหมลูก ไม่เจ็บโอ้ยยังไม่เจ็บนู่นไม่เจ็บไม่เจ็บ <laughs> โอ้ยมีน้ำด้วยเดินหลีกน้ำด้วยลูก เดินหลีกน้ำด้วยลูก <laughs> นู่นจุดชมวิว จุดชมวิวสามร้อยหกสิบองศา อ้าวน้องฟิตเดินขึ้นดีๆนะเดินขึ้นดีๆนะ เกาะใดด้วยเกาะใดด้วย อ้าวเกาะใดด้วยเกาะใดด้วย ไปลูกปะ นู่นนู่นนู่นดูดู นู่นนู่นนู่น เนินเทวดาแคมปิ้ง โอ้ยเขาเขาเขามีรีสอร์ทให้กัน นู่น
ใช่
เขามีรีสอร์ทให้นอนกัน อ่า เป็นไงลูก สนุกโอ้ ไปทางนู้นก็ได้โอ้ไปทางนู้นก็ได้ <laughs> ลงบันไดลงบันได ลงนะค่อยลงนะ ค่อยลงลูก โอ้ ห้องน้ำอันนั้นห้องน้ำ นู่นมีกวางด้วย มีกวางด้วยโอ้โห อ่า <laughs> วิวที่นี่สวยมากๆโอ้ย เสียดายทริปเรามีเวลาแค่หนึ่งวันไปเช้า กับเย็น กะว่าตั้งใจที่มาตั้งแต่ เมื่อวานแล้วก็มานอนนี่กัน สักคืนนึงแต่ว่า แต่ว่า เวลาของเรามันมันไม่ได้ วันนี้แต่คืนติดงาน ซึ่งก็เลยไม่ได้มาดูนู่น ข้างล่างนู้นเป็น ทะเลซึ่งก็เป็นภูเขา ดู สวยงามมากๆสวยงามมากๆดู ว้าว นี่เลยเนินเนินเทวดา อืมดู อืมสวัสดีครับทุกคนยัง
สวัสดีครับหนูไปทะเลอยู่
อ่าน้องฟิตมาเที่ยวที่ไหน
ไปเที่ยวไปทะเล
เขาเรียกว่าเนินเทวดา
เป็นมาทา
เอ้า
นี่มีไก่ด้วย
เอามีไก่ด้วยดูดูดูครับทุกคนมีไก่ด้วยน้องฟิตไปจับไก่ดิ ไปจับไก่ไปจับไก่ ไปแล้วจับไก่แล้วโอ้โหน้องฟิตไปจับไก่โดนโดนโดน <laughs> อ่า แล้วก็จะมีที่ถ่ายรูปชมวิวเยอะแยะเลยนะนั่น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  นู่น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 เดี๋ยวเราไปดู มุมนุ่นกันดีว่า
ถ่ายยังไงวะไม่ไม่ไม่
ไปไปดูมุมนุ่นกันดีว่าไปดูมุมนุ่นกันดีว่า อ่าน่า ไปดูไปดู ไปดูไปดู นู่น นู่น นู่นน้องฟิตมาดูทะเลน้องฟิตมาดูทะเลนู่นนู่นนู่นทะเลนู่น เห็นทะเลแล้วยัง โอ้โห เห็นทะเลแล้วยัง บอกเลยว่า วิวและบรรยากาศสวยมากโอ้โหวันนี้อากาศ มันไม่ร้อน อืม ระวังลูกระวังลูก <laughs> ระวังลูก นู่น นู่น โอ้โหสวยมาก
นี่หนูขึ้นบันไดสู้
สวยมากโอ้โหดูสิดูสิ
มามา อยู่
ดูสิ
ข้างบน
<laughs> คุ้ม คุ้มค่า คุ้มราคาที่ได้ มาที่นี่ บอกเลยว่ามันสุดยอด มีโอกาสก็มากันนะ มาเที่ยวกันที่นี่ เนินเทวดา จุบปกจุบปก ดู ดูเลยพี่น้องดูเลย
สีเหลืองอ่ะ ไม่ไปทางนู้นกับทางนี้
อ่าดูดู
แล้วก็อีมันจะอยู่ข้างนอก
<laughs> วิวแล้วก็บรรยากาศที่ สวยมากๆ ขึ้นไปบนนี้ เดินขึ้นไป อากาศไม่ร้อน อากาศกำลังดีเลย ดู สวยมาก นู่นเดี๋ยวเราไปข้างนู้นแล้ว <laughs> ไปดู ไปนู่นแหละไปนู่นแหละ <laughs> น้องฟิตก็เราไปนู่นแหละ นู่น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  ดู นู่น <laughs> โอ้นู่นนู่น ไปนู่นละไปทางไหนไปทางไหน ไปทางไหน ว่าอะไร แล้วเรามาเจอตัวอะไร มันอยู่บนนี้ได้ยังไงนี่ โอ้ย ดูดู โอ้โหดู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  <laughs> ปักปัวปักปัว โอ้ เดี๋ยวเรามา อีกมุมหนึ่ง ตรงนี้เขาเรียกเนินนางฟ้าเลย <laughs> เนินนางฟ้า นางฟ้านางฟ้าอยู่ไหน นู่นนางฟ้าอยู่นู่น <laughs> เนินนางฟ้าเนินนางฟ้า โอ้ อืม นู่ นู่นเนินนางฟ้า เนินนางฟ้าไปเราไปดูกันไปดูวิวกันไปดูวิวกัน โอ้โหดู นู่ดู สวยแค่ไหนดู นู่ นู่นู่นโอ้โห มันสวยงามมาก ฟ้าบ ข้างฝั่งฝั่งซ้ายมือผมนู้ป่าเปล่า นู่นโหลเข้า
เพชรเราหยิบรองเท้าวะ ไปหาบังเต้ไปหาบังเต้
โอเค one two three วันนี้พาเพื่อนๆมา มาเที่ยว เอ่อขนอม กับถนนเส้นนี้เส้นที่สวยที่สุด เขาเรียกว่า เอ่อถนน เลียบ หาด เลียบชายหาดขนอมสิชลนะครับ โอ้โห ดูครับ ดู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 ชายทะเล วิวสวยมากทั้ง วิวสวยมาก ดูเลยดูเลย อ่า มีช้าง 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 โอ้โห คนเยอะแยะเลย
อ้าวทำไมไม่มีของเลยอ่ะ
อ้าว นู่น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  ไอติมไอติมไอติมมีไอติมด้วย โอเค เรามาถึงนี่แล้ว เรามาถึงนี่แล้ว โอ้โห วิวตรงนี้สวยมากๆ ดูเลย ดูเลย มันสวยมาก มันสวยมาก มันเป็นจุดชมวิว ของถนนเส้นที่สวยที่สุด ครับ กับบรรยากาศ แบบนี้ ดูดูดู <laughs> นู่นคนเยอะแยะ คนเยอะแยะ นู่น มีเขาด้วย สวยมาก สุดยอด Unseen Thailand Unseen ขนอม Unseen สิชล
ผมน้อยมาก็กินกระดิ่ง
อ่า คลิปนี้น้องน้องฟิตพามากินไอติมครับ อื
อร่อยไหม
ม
นี่
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อืม
นี่มีข้าวโพดดิ
มีข้าวโพดด้วยเอาชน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 
มีน้ำด้วย
อืม
เด็กชนะเลย
อ๋อ
ชนะเลย
จ้าอืม ขอน้องฟิตกิน
เด็ก
โอ้โห ให้ได้ให้ได้ อืมให้ได้ให้ได้ โอเคอ้าว
บ๊ายบาย
โอเค bye bye คลิปนี้พามากินไอติมนะไอติมอร่อยมากมาดูก่อน
โอเค
อืมไอติมอร่อยมาก
ทุกคน นี่แม่
อร่อย
อร่อย
อร่อยโค
นี่มีน้ำ
<laughs> โอเค เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า